ได้แล้ว สบายดีป้าลุงก็ดุ
ลุง
สบายดีป้า
ป้า
ลุง
ป้า ลุง
พบพ่อ
พ่อ
น้องผิง
พิง
ตาตีบ
จิบจิบ
ตี
ตีบยังก็
บ้านนะ
บอกล้างลูกบอกล้าง
ปลาลุงบ่ได้ยินได้ลูก
บ้านโคกใหญ่ โอ้น้องพิงสิไปไส
ไป เอ้ยเอ้ยบิว
เพื่อนบิว
โอ้ไปเพื่อนเอ้ยบิว ไปเดี๋ยวเจ้าจะตีกันเด้อลูกเด้อ
ไปนะฮักกันเด้อแพงกันเด้อ
ไปได้ละเพลงนะลูกเด้อใส่เสื้อลาบูเด้อ แม่ให้เอ้ยบิวตัวหนึงนะลูกเด้อ
ขอพิง
อ๋อเสือพิงก็ให้เอ้ยอันนึง
ตัวนี้นะน้ำพิงใส่นั่นเสื้อพิงตัวนี้
นะโอ้ยแน่ในตัวน้ำลังอ่ะตัวสีฟ้านั่นน้องพิงให้เอ้ยบิวเด้อลูกเด้อ
โอเค
ปันกันเป็นเอ้ยน้องนะปันกันลูกเด้อเอ้ยบิวสั่งสุกมาเอ้ยบิวยังแบ่งให้เจ้า
ยังปันกัน
เจ้าต้องแบ่งให้กันลูกเด้อเวลาเอ้ยมีลายเอ้ยก็ให้น้องพิง เวลาน้องพิงมีลายน้องพิงก็ต้องให้เอ้ยลูกเด้อ
ปันกันเด้อ
แบ่งปันกันหักแพงกันลูกเด้อ โอเคบ่ลูก หืโอเคบ่
โอ้ยโอ้ยเพียงอ่ะ โอ้ย โอ้ยบิว
เอ้ยบิวเอ้ยหยัง
โอ้เสือบิวทั้งหลัง
เออ
โดยดุ
เอ้ยชอบโอ้ยอีโอ้ยบิวนะ
ไม่ได้ไม่เอาให้ลูก
เอานี่ไว้อยู่ได้ลูกใส่ถุงไว้อยู่นะไว้
ถุงไว้อยู่
เอาแน่เอาแน่
โอ้อย่าลงไปอ้างแล้วบะนี่ อย่าลงไปอ้าง
ใกล้กันลูกใกล้ช้อน
ใกล้ฮอดอ่ะใกล้ฮอด
ใกล้ช้อนแล้วใกล้ช้อน
โอ้โหเองใกล้จิฮอดยังกับเต็กได้ได้ได้
เอานี่เอา
เอาใช้ใช้ใช้ให้เอ้ยบิวนั่น
นี่ถูกถุงมันผม
นี่นี่อ่ะ
อันนี้บ่
เป็นจริงจังนะพี่โด
ตึมตึม โอ้ให้เอ้ยบิวก็เสือเอ้ยบิวเสือเอ้ยบิว
ว้าว
เครือแต่เครือแต่ดินลาย มาแต่เวียกกับมาเพิ่น ไปน้ำเอ้ยบิว กะบางทีกะตีกันญาติกันคองเป็นเล็กน้อยเป็นเรื่องปกติไว้พี่น้องไอ้
ตีกันเนาะ
เรื่องของปกติ สาวสวยมาแต่ไซนี่
มาเชียว
มาแต่เที่ยว
มาเที่ยวว่า
ส่งให้น้อง ลูกบอที่
โอ้ส่งเงินเงินเนาะ
แอน แอนนำขายเครื่องออนไลน์ สาวสวยว่าพิง
เสียใจบ่เนาะ
สาวสวยใจว่าไอ้ลูกเดี๋ยวนี้ ว่า สวยขยี้ใจว่า
แม่นบ่
ไปเลยป่ะ
แม่น
ไปเลยป่ะ
บ่ไปเออ
แม่ป่ะ โอ้ เห็นจอกกันเลย แล้วประตูมาพอดีน่ะ ประตูมาพอดีประตูมาแต่นู่พอดีผู้จอดห้องบัวปะลงไง เจ้าก็ออกเลย ฮึฮึฮึ เจ้า คันว่าจะเป็นวัดหรือจะคันบ่ลูกประตูมาแต่นู่พอดีไอ้บิวจะไปเที่ยวแล้วปะจ้ากันนี่ บ่
บ่
หืม
เจือไว้บิวเนี่ย
โอ้เอาใส่ถุงยางก่อนเอาใส่ถุงยางไว้ให้ป้าป้าใส่ถุงยางให้ลูก
ใส่ถุงยางเอ้ยกันนะนี่
ให้ป้าป้า
นี่นี่ใส่ถุงยางเอ้ยกันนี่นี่ดู
นี่
เนี่ย
ลูกผิง
นี่จะปาด
นี่นี่นี่
นี่เอ้ยมาแล้ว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  เอ้ยมาแล้วเอ้ยมาแล้ว
เนี่ย
เด้ออ่างเอืออีก
เอานี่ใส่ถุงกันลูกนี่
เย้สบายดีก่อนลูก เตอ ลองดูฮะ ไม่ได้ชวนว่าใช่ธง้นะ
โอ ยแต่เอาใส่ถุงก็ยังออกบ่แง่ชวนจากอ้างผู้อ้างจากอ้างกะ
ดูหาไปไปใส่ไปลูกไป เอานะเกิดมาลูกไง
นี่นี่
ถุงแม่มันได้ โอ้
ของแม่มาเนี่ย อันนั้นด้วยกระดาษเอาบ่
บ่ยาหรอก <laughs> เราไปใส่ด้วยฮะเราไปใส่มาคู่กันดู ว่าไปเปลี่ยนนะลูกด้วยใส่ชงดีวายเด้อ โอ้ไปเปลี่ยนก่อนเด้อไปเปลี่ยนก่อน ทางสาวๆ
แต่คือกันแท้
อยากใส่ เอาไปใส่ลูกไป สบายดีมีอย่างให้ซอยยืนเบิ่งอยู่บ่ <laughs> มีอย่างซอยให้ยืนเบิ่งอยู่บ่ ว่าสาวเงินอึ้งเลย อ๋อมีอย่างให้อยู่ซอยอยู่บ่ติ อ๋อ ผลมันเอื้อยกะเล่นไปเปลี่ยนเลย
ได้สุดงามบ่น่ะ
บู ไปแล้ว น้องประตูมาแต่ชื่อเครื่องพอดีใกล้จะเกี่ยวเข่าแล้วชื่อกระสอบมา ชื่อกระสอบมาเตรียมไว้
เขามากินหน้านี่แหละ
เอาพอเกี่ยวแล้วตุ
โตพ่อเกี่ยวกับมีโตพ่อเกี่ยวกับมีคนกัน มันโตกูดอนเป็นดอนนะ
ใช่ติดอยู่ใช่ โอ้อยู่พุ่นบ่
เป็นดอน
ป้าโธ่งามแท้นี่ให้ป้าป้าบ้างแน่
โอ้ เจอคู่แฝดเลยบัดนี้ คู่แฝดเลย
ใช่อย่ายืนเรียงกันด้วยค่ะ
งามแท้
ผิงใช่อยากล่าม แต่ว่าบิวใช่พอดี รถบ่มีไฟบ่ได้ฉากแก้หรอกด้วย งามแท้นี่ บ่ว่าสิเอาสีม่วงให้เอื้อย บ่ได้เอาเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาอยู่ เอื้อยสีฟ้า น้องสีม่วงบาดนี้ แม่น ธรรมดาใส่สำบาย
เจ้าของเจนี่
เจนนี่บ่มี
ว้าย เพิ่นบ่ได้เฮ้ย
เจนนี่ยังน้อยอยู่ เจนนี่ยังบ่มี สบายดี เจนนี่ยังบ่ได้ มา ข่อยสิขึ้นไปเทิงให้สาวเงินเจ้าจับกล้องข่อยนะ <laughs> ใส่แว่นงอน แต่ก็เพราะว่าข่อยบ่ได้เซ็ตหน้าจอ นี่มันจะมืด ตู้ให้ แล้วมายืนมุมให้สบาย
ได้ลูก โอ้ งาม งาม งาม
ลาบูบ่ อ้าว แมวน้อยข่อยฮ้องแล้วบัด
เด็กกินนมนะ
นี่ก็ได้ให้
ไม่ว่านะเว้ย
นี่
ใส่ของไม่อ้วนเลยค่ะ ยังไม่ใส่ที่โตสองคนน่ะนี่ เอามาอีกไป
<laughs>
บ่ ยังเหลืออีกชุดหนึ่ง ยังเหลืออีกชุดหนึ่งไว้ไม่อ้วนใส่
นี่ได้บ่ เนี่ย เนี่ย
เปลี่ยนกันกับซุป เปลี่ยนกัน มียังนะ
ซื้อยาบ่ได้ให้
มาพี่ว่าใช่
มันคืออะไร มันคือแพ็คใหญ่
คือแพ็คใหญ่ มีอ้วนไม่ยอมเลยเด็กๆ โอ้ ว้า เท่านั้นกะ น้องพิงอยากล่วงแน่หน่อยหนึ่งเนาะ
แกะดู
อันนี้พอดีนี่แม่นเอ็ด
โอเค
โอเค โดยสบายดี
ไปมาแกะ
เอามาใส่ มันรวมตัวนะ น้องพิงพอดี พอดีแบบสบายนะ ปัดปลาแฝดด้วยบาดนี่
ปันกัน ปันกัน
มันคือหยังอะนะลูก พูดละแผ่นลูก
ปันกัน
โอ้ย บักหลายแผ่นนะ นี่ว่าของสบายนะ ไปได้ไปแห้ง แกะ
แกะเลย
มันแกะมึงดูค่ะ ปลาแห้ง ปลาแห้งไปได้นะ
จะมาไว้ก่อน
ตัวรถแล้ว ที่อะไรสบายเย็นช่วงถามนะ โอ้ ไป ขอลงไปเบิ่งก่อนเด้อ
เก็บมาให้ก่อน
ฮะ ว่าเจ้าอยากแกะ
ลงมาซั่น
เจ้าอยากแกะเนาะ ข่อยก็อยากลงไปเบิ่งคือกัน
ขายในห้างมันเลยขาย
โอ้ แม่อ้วนไปเหมาเครื่อง
อ้วนเหมายังนะ
จักบ่ให้หมู่เบิ่งได้ หิ้วไปเลยผู้
มีเพิ่น
ย่านเฮาขอแบ่งไปเมือซักผ้า เฮ้ย ปลาแห้งคือใส่กล่องงามแท้ กล่องอันใด กาแฟก็บอกกาแฟรสหุ่นหินๆแท้
โอ้ ช็อกโกแลต แต่ว่าขนมเนาะ
น้องข่อยคิดว่ากล่องของขวัญได้กิน ดีใจเบิดข่อยนะ
ส่งมา สั่งมาแต่ปากเซ อันว่าสั่งมาจากเมียบ่าวบาวน้อยเพิ่นเด้ บ่าวน้อยยูทูบเบอร์อันปากเซเด้ แม่น้องน้ำขิงเพิ่นน่ะ
โอ้
เป็นจังได๋ ถืกบ่ อันน่ะ หนาวบ่
แม่น้องน้ำขิง
ปลาดุกอันนี้
ปลาดุกแห้ง ได้แล้วใส่กะต่านี่ เอาเงิน ใส่กะต่า นี่ลูกค่ะ
ปลาดุกแห้ง
ปลาดุกแห้ง
เทลงไป
หากินยาก สั่งซื้อ
อันหอมขิงลงไป
ไม้ละ 30,000 กีบ
เบิดนี่ เบิดนี่เท่าใด
400,000 ถ้วน
รถ
มีตู้กำลังย่างอยู่
ใช่ครับ ของเราหากินอยู่บ่จ๊ะ
ฮะ อยู่ไส
กูเลย กูเลย
พุ่นน่ะ มีตู้ย่างไว้อยู่
เดี๋ยว ตู้ย่างอีกที
อันนี้เราแถมไม้นึงอันนี้
เออ
ทอดเนาะ ทอด
โดย อู้ งามแท้นี่ ไปลูกไป ไปดินนำเอื้อยบิวอีกเด้อลูกไป ดินนำกันเด้อลูกเด้อ
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 ไม่ โอ้ นี่นี่จ้ะ โอ้ นี่ โอ้ มะขาม ของข่อย
มะขาม
โอ้ ผักบัวคือชื่อหลาย สองเจ้าผมบอก บ่ โอเค ได้เลย
ปลารสเด้ ปลารสแดว แกงปลารสใส่มะขามป้อมพุ่นน่ะ
แกงปลารสใส่มะขามป้อม จ๊ะเอ๋ ปลารสบ่นี่ ลิงอันนี้ ลิงอันนี้
อ้าว เด้อ
ลิงน้อย อีสีกอ
ว่าสลบปึ๊บเลย แม่ยังมินขี้ปากไม่อ้วน
อีสีกอ
ยังซื้อน้ำแดงมากิน
เออ กินบ่
บ่ ไว้กินซะ จะเงินขึ้นเองเด้บัดนี้
มีเวียด มีเวียด
มีเวียด
อ่ะ นี่ตื่นบ่ได้
ตู้ได้กระสอบให้เขา นาทีนั่นแหละ
กระสอบมาใส่ข้าว หายนะคนเฮา หายนะ เออ เออ มีดีนะ
เอาบ่ซื้อก็ใส่ข้าวเฮา
ใส่ข้าวเอง ยากหยัง มัดเท่าใดนี่ตู้ 200,000
โตมา
ป้า โตตะกี้ 90 ปลายพัน 90 มาอยู่นี่เฮิงบ่ได้นี่เนาะ
หาเดี๋ยวเลย โอ้ เอาเดือด อันเดือดนี่อยู่
ไปสาวๆ มีหยังให้ยืนเบิ่งบ่ติ
ว่านึกว่าไปดึงประตูลงให้กว่า
ฮะ
ไปดึงประตูลง
ดึงประตูก่อนบ่
เอ้ย ดีก็ไปยืนเบิ่ง มี
นั่น มีแนวใช้แล้วบัดนี้ พิงกี้
พิงกี้ของได้เลย
อ่ะ ไปดึงประตูเรียบร้อยแล้ว
นี่บุญบ่
บ่แล้ว
ตัวมันตัวฉบับมันมีตู้สิไปเลือกเอาจ้ะ
ตัวต้นฉบับ
เดี๋ยวสุดท้ายไม่ได้เอาไปทำติ ลืม
แปลกกูเฮียอะไร
มีแจ่วนั่นเด้ แจ่วที่พร้อมผิงไอ้ใช่ไหมนั่น
กิน
เบิด
ก่อนมือข่อยไปกวดอีก
ยัง
อันนั้นแจ่วเจ้าหั่น
เบิ่งด้วยสบาย สองคนนั่งเขาในเด้อ
บ่รักกันอยู่ ข่อยเบิ่งอยู่
เออ เบิ่งรักกันอยู่บ่มื้อนี้ ให้อันดาฮอด 10 นาทีนี่เด้อ รักกันได้อมื้อนี้
มื้อนี้เราเอามาขาย เราเฮ็ดหน่อยกว่าเก่ามื้อนี้
หยัง อันนี้
หมักขอเรา
ให้มาขาย
เจ้าอันฉันชื่อมื้อนั้นนะ มื้อนี้คือเฮ็ดหน่อยกว่าเก่าอ่ะ
เอามื้อนั้นเราบ่ได้ขายบ่ มันคอ
ขายอยู่
สองคนนี้ใส่ลาบูแต่ช่างนะ เพียงแค่แม่อ้วนเบิ่งดูหา แม่อ้วนเบิ่งดูหา สามชุด 110,000
จะสั่งบ่
จะสบายสั่งเดี๋ยวข่อยจ่าย ข่อยสั่งบ่เป็น
ข่อยเห็นอยู่ในเฟซ
ข่อยสบายสั่งแล้วก็ใส่สำบายอยู่ ให้น้อยใส่
ชื่อให้แม่อ้วนแน่
ฮะ
ชื่อให้แม่อ้วนแน่
ไม่อ้วนเช็ดเหือบ่ แต่ว่าแม่อ้วนเช็ดเหือนี่คืออยู่
ขามันอ่อนดิเฮ้ย
เมียน่ะ ไอ้แม่อ้วนลูก แม่อ้วนเอามากินกุ้ง ให้แม่อ้วนลูกไป ให้แม่อ้วนไป
แม่อ้วนคันแกะ
แม่อ้วนเราไห้น่ะ เราถามเราดูแม่อ้วนไห้ยังอะนะ อันเจ้าเห็นติ๊กเกอร์อันนี้
อ๋อ
แม่อ้วนไห้แม่นะ
ไห้แล้วบ่เห็นผิงจักเทื่อ อู้ย ย่าน ย่าน ผิงก็มาเล่นนำจักเทื่อ
บุษบาตา
เบ้อ ไปใส่สังเงินด้วย ใส่สังเงินด้วย
ก็ให้เด้
ใส่สังเงินด้วย ใส่สังเงินด้วย สังเงินเราย่านนะลูกเอ้ย อุ้ย อุ้ย
หัวตำรถได้ หัวตำรถ
หัวตำรถลูก ใหญ่เลย เจ้าใหญ่ไปเลย ไปดิ ไปดิใน ไปดิใน ไป เพิ่นสัญญาแล้วว่าพาน้องผิงมาดินแน่ เฮาบ่ตีดอกเพิ่นน่ะ เฮาสิแพงกันเพิ่นน่ะ
มาแต่เฮือนบ่
แม่น มาแต่เฮือน มาแต่เวะ ตอนมาไกล อะไร เจ้าเอาเครื่องเอาของอยู่หั่นส่งน่ะ เดี๋ยวประตูจอด เอ้า
หันอยู่ลานบ่
บ่ หันเอาเครื่องนี่แหละ
หัน
ลุงอรุณบ่ ยังวะ อรุณสิทธิ์เมีย อรุณสิทธิ์เนาะ ไป
มันมาทับ
ไปแล้วพู
ท่านได้ติดหลาย ท่านได้ติดแขนนะ
ลุกไหมลูกหลาน ลุกไหม ลุกไหม นอนนะพูทั้งนะ เอ้ย ลูกสาวข่อย บอกน้องลุกนะลูกหล่ะ มันได้แมงน่ะ เอ้า แมงน่ะ
มันได้แมงชักมาเบิ่ง ไปแล้ว
เกลือใจเกลือแทน แม่อ้วนเอากินยังนะ แม่อ้วนกินหมาก อยากได้บ่ เอาบ่ ขอได้ ขอนำเราไป เอาครึ่งหนึ่ง น่า บ่โดน น้ำยาแม่อ้วนลูกละ แม่อ้วนน้ำยาบ่นะ
ใส่ยาเลยนะ
เผ็ดเลยดุ น้ำยา ใส่ยา
กินแล้วไผบ่อยาก
หัวมีแต่ขี้ดิน
ใส่ยาเลยค่ะ
ใส่ยาได้อยู่เว้ย
มาเฮ็ดดมนี่
ใส่ยาได้ กิน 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 ประตูเราจะเอารถไปเก็บไว้แล้วบัดนี้
ไว้หั่นแล้ว น้ำแม่อ้วนเทียนะ
บางดี กิน ให้กินได้กินโลด บ่อยากก็กิน บิวตัดผมใหม่บ่นาง โอเค คิดว่าไอ้
ได้ยัง อันนี้
บ่ หมาก หมาก
มะขามนี่
บี้ให้ครึ่งหนึ่ง
เอา
เอาไหมลูก
ได้ยัง
ติดเกลืองามท่านนี่ ไผติดให้นี่ อ๋อ ไผติดให้ลูก เอ้ยยัง โอ้ย เอ้ยยังบ่
ไปแล้วไป
บ่ดีลูกหล่ะ
ได้
โอเค เอื้อยบิว
จำไข่ไว้
จะเป็นหยังข่อยกินวิตามิน แบบบ่ค่อยอยากกินส้มละ กินวิตามินซีนะ บ่ค่อยอยากกินส้มนะ กินนั่นนะ
ให้ยืดไปจังอยู่
ไปดิ ไปแต่ง แต่งดูหา บางทีอันดาแต่งมาเป็นตาอยากเลยกินนำจ้ะ นี่มันบ่เป็นตาอยากแล้วก็คือกินบ่อยากนำเลยแห้ง แล้วก็หาเดียวให้แต่ถ้วยแห้ง
พอลูก ไปล้างมือไป ให้รีบไปเฮ็ดใหม่
ล้างมือลูก จะเช็ดให้เชื่อได้ แน่
ล้างมือก่อนลูก
คนทางนี้ก็ติดปากเจ้าของไว้แล้วบัดนี้
ที่เอานี่ไปนำนะ ไปครัวนะ
มาได้ใส่นั่ง
อีหล่าคำ
อีหล่า อีนั่งเอาไปนี่กะ เอาไปว่านี่กะ
เออ อยากเอาถ้วยมา เอาถ้วยมาใส่ข้าวปุ้นให้เด้อ เอาถ้วยหนึ่ง
อย่าเอาท่อยางมาดูดก็ได้ ท่อนั้นน่ะ เพิ่นเป่งน้ำน่ะ เจ้าไปกันไว้
บ่เป็นหยัง เทใส่นี่ก็ได้
เทหันเลยดูดเลยบ่ อาจารย์โอเคไว้พี่น้องไปพูดไปแล้วตัวป่วนพูด สองคนทั้งเพิ่นเนาะ สำหรับคลิปนี้ไปก่อนเด้อแม่อ้วนเด้อ มาเอาน้องบิว เอาเสื้อมาให้น้องบิว ผู้ละโต ผู้ มาลูกหล่า มาชวนน้องมาลูก มาได้ มาได้ผู้
อย่าตีกันเด้อ ล้างให้น้องแน่ น้องก็อยากล้าง
<laughs> ไป โอเคเฮ้ยพี่น้องเอ้ย เพิ่นตอนนี้น้องพิงเริ่มขัดใจน้องเอื้อยบิวเลย สบายดีป้าลุงเบิดสู่สุคนเด้อ